คราวนี้ไม่ใช่แค่ประชาชนที่เขาถูกกระทบสิทธิ์นะครับพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครตัวเองลงเลือกตั้งถ้าขั้นตอนมีข้อผิดพลาดพรรคการเมืองก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างล่าสุดประชาชนเขาฟ้องไปที่พรรคก้าวไกลเขาฟ้องไปเพราะว่าพอไปดูหน้าหน่วยเลือกตั้งแล้วเนี่ยทำไมข้อมูลของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลถึงหายไปแค่พรรคเดียวคือเรียงกันมาหลายเบอร์เลยพอมาหยุดที่เบอร์พรรคก้าวไกลกลับหายไปเขาก็เลยบอกวันนี้เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วกกต.ก็เริ่มจะส่อเห็นแววความไม่ชัดเจนและไม่ตรงไปตรงมาในหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะคือรายชื่อบนบอร์ดหน้าหน่วยกลับไม่มีพรรคก้าวไกลเขาก็เลยฟ้องไปที่พรรคนะครับรายงานข่าวก็บอกว่าภาพประกอบเนี่ยเป็นภาพที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามาถ่ายรูปบัตรปาร์ตี้ลิสต์แบบนี้ครับเขาจะมี4หน้าคือติดอยู่หน้าหน่วยแค่4หน้าแต่มันไปสะดุดที่เบอร์28คือหลังเบอร์28กลับไม่มีเลยนะฮะเขาเลยบอกว่ามันเป็นความตั้งใจไหมหลังเบอร์28มันก็เป็นพรรคการเมืองใหญ่ๆด้วยซึ่งประชาชนก็ควรจะได้รับรู้นะฮะโซเชียลเข้ามาส่องแล้วก็ระบุว่ามันไม่มีพรรคที่ตัวเองตั้งใจจะไปเลือกนะครับอันนี้คือพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้พรรคของพรรคก้าวไกลได้รับผลกระทบไปด้วยหรือเปล่านะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะของก้าวไกลที่เขาบอกว่าเขามีหัวคะแนนธรรมชาติใช่ไหมคะถ้าไปดูในสื่อโซเชียลอย่าง TikTok ค่ะหลายคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเขาก็บอกว่าก่อนที่จะไปลงคะแนนไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนก็ตามนะพยายามไปตรวจสอบดูว่าผู้สมัครของก้าวไกลเบอร์ไหนกันแน่หาแล้วหาอีกหาไม่เจอค่ะต้องพลิกดูให้ละเอียดนะคะปรากฏว่าอยู่ซ้อนซ้อนซ้อนท้ายๆหลังจากผู้สมัครพรรคอื่นมันเป็นไปได้ยังไงลองดูคลิปนี้ค่ะ
ครับ คือเบอร์อื่นมันไม่ไปซ้อนไงแต่กลับมาซ้อนอยู่ในเบอร์ของพรรคก้าวไกลเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตนะฮะว่าปิดทับด้วยผู้สมัครคนอื่นมันก็จะเข้าใจผิดไปได้หรือไม่นะครับด้านพรรคก้าวไกลเอง
ค่ะ
พรรคก้าวไกลเองวันนี้เลขาธิการพรรคก้าวไกลครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ลงพื้นที่ไปในเขตเลือกตั้งด้วยนะครับก็กล่าวถึงกรณีที่ประชาชนจำนวนมากมาร้องเรียนความผิดปกติในการเลือกตั้งล่วงหน้าโดยบอกว่าความผิดปกติเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเขตเลือกตั้งที่หน้าซองผิดไม่เขียนรหัสเขตเป็นความผิดพลาดที่ผิดปกติอย่างยิ่งโดยเฉพาะการที่กกต.มีงบประมาณในการจัดการเลือกตั้งสูงถึง 5.9 พันล้านบาทเป็นเงินที่มาจากภาษีประชาชนเพื่อทำภารกิจเรียบง่ายตรงไปตรงมาคือการจัดการเลือกตั้งให้เป็นธรรมและโปร่งใสนะครับทางคุณชัยธวัฒน์ยืนยันว่ากกต.เนี่ยต้องรับผิดชอบต่อประชาชน ตอบมาให้ได้ว่าบัตรที่ลงคะแนนอาจกลายเป็นบัตรเสียจากความผิดพลาดของกกต.จะรับผิดชอบและแก้ไขอย่างไร ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้พรรคก้าวไกลจะมีการแถลงข่าวถึงความผิดพลาดนี้ด้วยนะครับ เบื้องต้นคือถ้าวันจริง 14 พฤษภาคม ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ยืนยันว่าจะเดินหน้าฟ้องกกต.แน่นอนนะครับ